ชูนิ้วหน่อย
อาไทยกิน
เยี่ยมเยี่ยม
อาไทยกินอะไรครับ
อะไรกิน
กินแตงอะไรลูก
แตงกวา
แตงไทยครับไหนทำหน้าทำหน้าอร่อยทำไง
มามา
อร่อยมากก็จบ
กับจะทำอะไร
บอยเอาต้นไผ่มาปลูกสอบซาทิ้งไว้บ่ว่าเกินสองปีผมว่าได้กินแล้ว
ไม่นอนกับไทยคนเดียว
โอ้ยบ่ฮอดสองปีละหกเดือนก็ได้กินละ
ไหมเนี่ย อืม
ไผ่ไผ่เลี้ยง
จับ จับจับ
ลักเสียไปให้เขานะมันใหญ่มาแล้วเขาก็รู้ว่ามนเข้าไปเอาไปแล้ว
ตักตักไม่เป็นไรหรอกเรารักเธอได้ไม่เป็นไรหรอก อูอูอู。